วันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ที่นี่วังป่าเราได้ทำการลาก อวนตาสามเซนนะคะ เนื่องจากตาสามเซนนี้ขาดหลายจุดนะคะ ก็เลยทบเป็น สามสี่ ชั้นค่ะ เพราะว่ามีปลาบูกับปลาหมอไทยหลงเหลืออยู่นะคะ ที่โดนกักชาแล้วไม่ตายค่ะ วันนี้เป็นการเอาน้ำเข้าวันที่สามนะคะ อัดเข้าสามตะแกรงค่ะ ที่เอาน้ำเข้านะคะ พอตกเย็นก็รินน้ำออกหลีๆนะคะ เพื่อเอาหน้าน้ำที่เป็นฝ้าฟองของสาหร่ายที่ตายลอยขึ้นมานะคะ รินเอาออกค่ะ สีน้ำก็เลยดีขึ้น วันนี้เพิ่งมีแดดนะคะ เมื่อวาน ไม่มีแดดเลยค่ะ สีน้ำดีขึ้นนะคะ วันนี้ สีน้ำดีขึ้นแล้วนะคะ
รู้เลย
อวนเก็บนะคะ
นี่ไง
ลากเสร็จแล้วค่ะ
มีกุ้งตัวนึง
มีงูนี่ค่ะงูหู
แป๊บนึงเดี๋ยวปล่อยกุ้ง
นะคะ
ไม่รู้อยู่ชั้นไหนเนี่ย
โหแข็งแรงมากเลย สู้กับปลามาได้นี่ค่ะ กุ้งของเราโอ้โหแข็งแรงแข็งแรง
อ๋อนี่ยังดีดอยู่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวดีดไปทางนู้นจริงๆใช่ไหมเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่
ลากอวนสามสี่ชั้นได้หมอไทยเพิ่มมาหนึ่งตัว
อ่าอันนี้ตัวหนึ่ง
เพิ่มอีกสองตัว จะตายไปก่อน ได้ปลาบูหนึ่งตัว โอ้ปลาหมอไทยตัวนี้ใหญ่มาก
เนี่ยตัว ตัวที่เราจับนี่แหละ
ที่หลง นี่ค่ะทำใหม่ๆเลยค่ะ อวนซ้อนสองสามชั้น ถ้าไม่ซ้อนก็คงไม่ติดเพราะว่า เป็นรูเยอะมาก
ไทยสองปลาบูหนึ่ง
สรุปได้ปลาหมอไทยสองนะคะ ปลาบูหนึ่ง